ค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ดูหน้าพี่แสบไม่ได้อาบน้ำนะคะ วันนี้ก็เลยหน้ามอมแมมหน่อยนึงเพราะพ่อเพิ่งไปมุดนะคะไปอะไรนะพ่อดงของอัญชันมานะคะ หน้าด้านนี้ก็จะเป็นดอกสีดอกอัญชันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะจะมาแนะนำเคล็ดลับอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่จะทำให้ส่วนมากน้องหมาขาจะลื่นนะคะ หลายๆคนลืมทำนะคะ พอน้องหมาขาลื่นมันก็จะมีเรื่องปัญหาของข้อเข่านะคะ รวมถึงสะโพกอาจจะหลุดได้นะคะ และทีนี้ก็ต้องทำกายภาพต้องกินยากันนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่แม่กับพ่อเจอมากับน้องแสบนะคะ เพราะพื้นบ้านของเราส่วนมากเนี่ยนะคะ มันจะเป็นพื้นแบบปูนอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดเรานะคะลืมทำสิ่งนี้นะคะ อาจจะทำให้น้องหมาเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ซึ่งเราควรทำก็คือตัดขนนะคะ ที่อุ้งเท้ารวมถึงเล็บเท้าด้วยนะคะ ซึ่ง1วันนะคะ1วันเนี่ยควรดูครั้งหนึ่งเพราะว่าบางครั้งนะคะ อุ้งเท้าของน้องหมาต้องดู1ครั้งเผื่อน้องหมาไปเปิดอุบัติเหตุนะคะ หรืออะไรมาเนี่ยเราก็คอยดูตรงนี้นะ ดูให้ทั่วนะคะรวมถึงปัญหาเห็บหมัดด้วยนะคะ เราจะได้ช่วยน้องหมาได้อย่างเต็มที่กันค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าของน้องหมานะคะ ควรตัดนะคะ ประมาณ2อาทิตย์ครั้งรวมถึงเล็บด้วยนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแบบคาดไม่ถึงนะคะ เราจะเสียใจแบบแม่นะคะ เรามาเริ่มสิ่งที่ต้องเตรียมกันก่อนสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือแบตเตอรี่นะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องใส่ในส่วนของที่รองใบนะคะ ต้องแบบนี้เลย หรือกรรไกรนะคะ ถ้าคุณแม่คนไหนไม่มีนะคะ แต่ต้องมีขนาดเล็ก แต่ถ้าเกิดน้องหมาฝืนเราต้องหยุดนะคะ แล้วคอยปลอบเขานะคะ เพราะไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุแบบคาดไม่ถึงนะคะ อย่างที่2อย่างที่3นะคะกรรไกรตัดเล็บน้องหมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3เบอร์นะคะ S M L นะคะ แล้วแต่ขนาดของน้องหมานะคะ ซึ่งเราต้องเลือกขนาดให้พอเหมาะนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่ตรงตัดขนอุ้งเท้าก่อนนะคะ โดยวันนี้นะคะ คุณพ่อจะใช้แบตเตอรี่นะคะ โดยที่ไม่ลองนะคะ เราจะเริ่มกันค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แสบนะคะ หรือน้องหมาตัวอื่นนะคะ เขาเริ่มแบบเฮ้ยงอแงไม่ยอมนะคะ เราต้องหยุดนะคะ เพราะการที่เราตัดขนตรงนี้เนี่ย เพราะขนเนี่ยจะทำให้ลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ อุบัติเหตุที่แบบคาดไม่ถึงนะคะ บางครั้งเนี่ยสะโพกหลุดกันเลยต้องพาไปหาหมอนะคะ ดามกันเลยอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่อยากนะ ซึ่งพี่แสบเป็นนะคะ แต่ตอนนี้พี่แสบดีขึ้นคุณแม่มีคุณแม่บางคนที่บอกว่าลูกเป็นข้อสะโพกกินยาอะไรคุณแม่ก็แนะนำไปแล้วเนาะ ในคลิปหน้าก็จะมาแนะนำอีกนะคะ วันนี้ก็ไม่มีคลิปฮาๆพี่แสบเนาะ แต่เป็นคลิปสาระนะคะ เนื่องจากมีคนถามเนาะ เอาละค่ะ เราก็เริ่มตัดนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกน้องเขาแบบ ฝืน อันนี้ไม่ฝืนนะ ถ้าฝืนเมื่อไหร่หยุดนะคะ ห้ามฝืนต่อไม่งั้นนะคะ จะเกิดอุบัติเหตุแบบเราก็ใช้กรรไกร กรรไกรเนี่ยเห็นไหม พอน้องฝืนเราต้องหยุดนะคะ กรรไกรเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ตรงอุ้งเท้านะคะ เดี๋ยวเอาอุ้งเท้าด้านนี้ดีกว่าพ่อ อันนั้นไม่ยอมแล้ว เดี๋ยวนะ นี่นะคะ เราก็ใช้กรรไกรแซะๆนะคะ ตรงอุ้งเท้าทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เท้าอันนี้คือต้องปลอบก่อนสักแป๊บหนึ่งอันนี้นะคะ ใช้อุ้งเท้านะคะ เดี๋ยวจะ ตัดส่วนอุ้งเท้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะ งั้นเริ่มแล้ว นะคะ พอเขานั่นเราก็ต้องหยุดนะคะ ว่านะคะพี่แสบจะชินกับการที่ใช้แบตเตอรี่ตัดมากกว่ากรรไกรนะกรรไกรนี่คือจะดึงขาออกเลยนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่มันจะดีอย่างหนึ่งในความคิดแม่นะ มันไม่เข้าเนื้อใช่ไหมพ่อ มันไม่เข้าเนื้อเลยนะคะ แล้วก็พี่แสบก็รู้สึกสบาย รู้สึกแบบไม่กังวลนะคะเขาก็จะนอนแบบให้ตัดสบายมากเห็นไหมเมื่อกี้เราตัดกับกรรไกรแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคนะ แม่ก็ใช้แบตเตอรี่อันนี้คุ้มมากนะคะ เอาละค่ะ สิ่งนี้นะคะควรทำเป็นประจำนะคะ ทีนี้นะคะวิธีการตัดนะคะ ในส่วนของ เล็บกันต่อค่ะ เดี๋ยวพ่อตัดเล็บพี่แสบให้ เราจะนั่นเพราะว่ากรรไกรนี่เขาไม่ยอมเลยนะ จะเห็นได้นะคะ กรรไกรแม่มีความรู้สึกว่าต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าแบตเตอรี่ โดยส่วนตัวเลยนะ แล้วน้องหมาเขาระแวงทีนี้นะคะ เวลาตัดนะคะในส่วนของเล็บนะคะ ให้เราจับนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่มีภาพประกอบด้วยนะคะ ให้เราจับมือนิ้วโป้งดึงมาอย่างนี้นะ แล้วตัดค่ะ ให้เป็นมุม 45 องศานะคะ ตึ๊บนะคะ แล้วก็ให้ดูเส้นสีชมพูนะ เพราะไม่งั้นจะเข้าเนื้อเลือดได้นะ มันจะมีอยู่นะคะ ควรทำเป็นประจำเลยนะคะ พวกนี้นะคะ แค่นี้นะคะก็จะลดอุบัติเหตุแบบคาดไม่ถึงให้น้องหมาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ขอไปตัดต่อทั้ง4สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แซบคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์สาระดีๆสำหรับคนรักสุนัขกันนะคะ ทุกคนเลี้ยงเขาแล้วก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุยิ่งอุบัติเหตุแบบนี้ด้วยนะคะ และราคารักษาค่อนข้างแพงนะพ่อเป็นหมื่นนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ แค่นิดเดียวนะคะ ประหยัดเงินคุณแล้วก็สุขภาพสุนัขก็ดีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่แสบลาไปก่อนค่ะ ส่วนคลิปหน้าพี่แสบจะมาทำอะไร อะไรกันอีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ